แกฉันอยากเป็นติงลี่ เสียงมันดังไปอีกว่ะ หูกูจะแตกแล้วเนี่ยแป๊บนึง หู หูจะแตกแล้ว พี่ชายมายังเนี่ย พี่ชายมาแล้ว ได้ยังได้ยังได้ยัง พี่ชายอันนี้คือเซอร์ไพรส์วันนี้นะคะ อันนี้คือเซอร์ไพรส์แล้ว อ่ะเดี๋ยวแต้มจะคูณสองนะทุกคน อันนี้คือชุดที่ซื้อมาเซอร์ไพรส์นานแล้ว เออ ไหนยังอยู่ปะเนี่ย อ่ะฝากขอใจกดแชร์ส่งใจส้มได้แล้ว อะไรสามสองหนึ่งศูนย์คืออะไร บี บีสามสองหนึ่ง อันนี้กูเซอร์ไพรส์มึงแล้วล่ะ เออ promo code thank you แต้มคูณสองจะเริ่มแล้ว แต้มคูณสองจะเริ่มแล้ว เอาเร็วเอาเร็ว ขอบคุณกุหลาบค่ะ ขอบคุณกุหลาบค่ะ มาเลย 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 มาขอจอ ขอจอ ขอจอ แต้มคูณสองรอแป๊บหนึ่งนะ wait a moment นะ แต้มคูณสองจะมาแล้ว เดี๋ยวรอแต้มคูณสองนะ กัดนวมมานะ กัดนวม กัดนวม แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง ให้กัดทุกคนคะ ตอนที่คะแนนคูณสองและที่กัดนวมอ่ะ อย่าส่งกุหลาบนะ thank you so much พมองโก กัดนวม กัดนวม ว้าย ผมว่าติดไมค์ตรงอื่นเถอะ โอเค พี่ชายขอบคุณค่ะ หมดแล้ว เดี๋ยวปิว เออ กัดนวมมาอย่าส่งกุหลาบนะทุกคนอย่าส่งกุหลาบช่วงนี้ไอ้น้องฟ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ห้าวิสุดท้ายเกิดกัดนวม กัดนวมกูไม่ได้ใช้เลยตอนนี้กัดนวม เออ กัดนวมมาแล้วอันที่สอง มาได้อีกนะคะ มาได้อีกนะคะ เดี๋ยวเขาปาดแน่เลย เขาปาดแน่เลย เออ ไม่ ไม่ปิวแล้ว มึงต่อให้มันลงไปมันก็จะเจอแต่สะดือ มึงเข้าใจปะ โอ้ยขอบคุณค่ะพี่ชายขอบคุณค่ะ พี่ชายกดกัดนวมก่อนนะ กดกัดนวมก่อนนะแล้วค่อยมา คือถ้าหนูชนะหนูเข้ารอบเลย ถ้าหนูชนะหนูเข้ารอบเลยนะคะ หนูจะมีโอกาสได้แข่งรอบที่สามเลยนะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ อะไรนะ ชนะละ จริงเหรอ โอ้ยเดี๋ยวเขาปาดตอนท้ายแน่ เดี๋ยวเขาปาดตอนท้าย จริงรู้ป่ะชุดเนี้ยคือเอฟรอยอีสมเว้ยและเสร็จปุ๊บ กูไปปฏิบัติธรรมก่อนกูก็เลยเอาพับยาวเลยแล้ววันนี้คือแม่งอายชิบหายเลย นี่อายแล้วนะเนี่ย เจ็ดหกห้าสี่สามสองปาดปะเนี่ยปาด โอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอบคุณค่ะ มาเดี๋ยวเราไปแมตช์ต่อไปกันเลย ขอบคุณค่ะไปเดี๋ยวแมตช์ต่อไปนะคะผมพร้อมยังทุกคนเราเตรียมเพลงนี้มาแบบเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยนะเราชอบมากเพลงนี้พร้อมยังพร้อมยัง อือตืดตืดไหนวะสามสองหนึ่ง พอแล้วหัวกูไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เดี๋ยวนะจริงๆอะเตรียมเพลงไว้อยู่แต่เพลงหายไปไหนวะเอาแล้วน้องเขาเดินหนีไปไหนแล้ววะน่ะ เดี๋ยว นี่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 เรามีเพลงนี้เรามีเพลงนี้เดี๋ยวเจอเลย เอาอีก โอ้ยดูน้องหมอเขากินนะเต็มที่มากเลยเราอะเกรงใจเสียงจะเอ่อจะจะนี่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  มามามาโดเรามันระดับนี้แล้วใช่ค่ะนำเทรนค่ะขอ target เป้าสองนะ
อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์ อยากมีสุขมีเงินสะสมเป็นศิลปินดารา
โฮโมโก thank you wait a moment รอบนี้คูณสามนะรอบนี้คูณสามนะ
อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์ อยากมีสุขมีเงินสะสม
สภาพชุดกูก็ไม่ได้ได้ เลยนะเอาจริงๆจริงๆสภาพชุดกูต้องเพลงนี้นะ สภาพชุดคือต้องเพลงนี้นะสามสองอ๋อน้องฟ้าขอบคุณค่ะพี่ชายขอบคุณค่ะ กัดนวมกัดนวมนะ
กายอะทักแถวเลียงลายไม้ไปดูของดี พอลมหนาวเอาพัดมายามราตรียายลันโซพีก็ออกมาที่
เต้นเหมือนกูยอดแสนนะแต่ตอนนี้กูแสนสาหัสไปก่อนนะครับผม
เยื้องกายอะทักแถวเลียงลาย
โทโมโกะ thank you คูณสามคูณสามมาแล้ว
ไม้ไปดูของดี พอลมหนาวเอาพัดมายามราตรียายลันโซพีก็ออกมาที่
คือเรานั่งเต้นไงเพราะว่าถ้าเกิดเรายืนเต้นน่ะมันจะมีคนรู้ว่าเข่าเราสั่น เอายาวไปยาวไป
ยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์ อยากมีสุขมีเงินสะสม
โอ้ยเอาแล้วเขาสู้นะน่ะเขาสู้นะน่ะ เขาสู้นะน่ะ เอาแล้วเอาแล้ว เขาสู้แล้วนะเขาเอาจริงแล้ว ไม่เป็นไร กูหน้าแห้งรอแล้วว่า ขอให้หนูแพ้แบบหน้าไม่เกลียดไม่น่าเกลียดแล้วกันเนาะเออเพราะว่าไม่ได้ชนะอะไรมานานแล้วนะคะทุกคน อีกหนึ่งนาทีสุดท้ายนะคะทุกคน สู้ด้วยช่วยด้วยนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เข้ามาเชียร์กันนะครับผมอ่ะฝากเข้าใจกดตามกดแชร์อ่า กัดนวมมาแล้ววิธีการนะคะอยากให้การ์ดนวมติดอะกดที่การ์ดนวมก่อนแล้วค่อยส่งของขวัญนะคะ
อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์
ซ้อมก่อน
มีสุขมีเงินสะสมเป็นศิลปินดารา
อ๋อพี่ชายขอบคุณครับอุ้ยขอบคุณค่ะ โทโมโกะ thank you เฮ้ยเจอคูณอยู่นะได้อยู่
ศิลปินดารา
ตานี้จะแพ้ไหมอ่ะตานี้จะแพ้ไหมอ่ะ อ๋อโทโมโกะ thank you เดี๋ยวเดี๋ยว wait a moment นะ wait a moment ขอสามสิบวิสุดท้ายส่งไปตอนสามสิบวิสุดท้าย สามสิบวิสุดท้ายนะ สามสิบวิสุดท้ายการ์ดนวมค่อยมานะ อุ้ยขอบคุณค่ะพี่ชายการ์ดนวมมาแล้ว จ้าขอบคุณค่ะทุกคน support กันได้นะคะขอบคุณที่อ่าเป็นกองทุนนะคะในการซื้อโน้ตบุ๊กใหม่นะคะ เขาเขาเขาสู้แน่เลยร้อยคะแนนเองอ่ะเขาปาดแน่ๆเลยอ่ะ ช่วยด้วยช่วยด้วยทุกคน ยังไงยังไงยังไง ยังไงยังไงยังไง สิบวิสุดท้าย เอาแล้วอ้ายเขาสู้แน่เลยอ่ะอ๋อโทโมโกะ thank you อ้ายปาดมาอ้า โอเค อุ้ยขอ คุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค เหลืออีกแมตช์สุดท้ายนะคะ เหลืออีกแมตช์สุดท้ายนะ แพ้ได้แต่ห้ามหยุดน่ารักค่ะ <laughs> โอเค แมตช์สุดท้ายแล้วนะคะ แมตช์นี้ชี้ชะตานะทุกคน ถ้าหนูชนะก็คือชนะแล้วไม่ต้องแข่งแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดแพ้ก็ต้องสู้กันต่อนะคะ อีกสองแมตช์นะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ พร้อมไหมคะ เราไปกันต่อนะคะ ยาวไปยาวไปนะคะ ไปไป พี่โทษนะ หนูอยู่ชุดนี้แล้วหนูยังน่ารักอีกเหรอพี่ถามจริงหนูนายมากเลยนะเนี่ย น้องจูนช่วยพี่ด้วยนะ ถ้าตานี้พี่ชนะคือพี่จบเกมแล้วนะ แล้วก็ได้เข้ารอบต่อไปด้วยนะคะ คือถ้าถ้าตอนยอดแสนใช่ป่ะเราจะลุกขึ้นยืนเต้นไงแต่ตอนนี้ยอดเรายอดพันอยู่ไงเราก็แบบนั่งเต้น วันนี้อุตส่าห์นั่งกินข้าวทั้งวัน ไม่ออกกำลังกายนะคะ เก็บเรี่ยวเก็บแรงมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ อุ้ยเป้าสิบเป้าสิบมาเลยมาเลย โอเค ขอบคุณค่ะน้องฟ้าขอบคุณ โอเค Wait a moment คูณสามนะ รอแต้มคูณสามนะรอแต้มคูณสามนะ อุ้ยเสียดายการ์ดนวมจังเลยอ่ะ การ์ดนวมอย่าเพิ่งหมดเวลานะ ตอนคูณสาม ไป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  มาแล้วส่งเลยการ์ดนวมการ์ดนวมจะหมดเวลาแล้วการ์ดนวม ขอการ์ดนวมค่ะขอการ์ดนวมการ์ดนวมอยู่โทโมโกะการ์ดนวมอยู่ที่ใครอีกการ์ดนวมมาเร็วโอเคน้องฟ้าการ์ดนวมมาแล้ว thank you so much โคตรชอบท่อนนี้เลยอะ รู้เปล่าว่าอยากซื้อตั๋วคอนเสิร์ตไปดูใครรู้ป่ะนนทนนท์กูเริ่มไม่อยากดูแล้วกูเริ่มอยากดูใหม่พัชรี <laughs> อ้ายขอบคุณค่ะ เฮ้ยมาจากไหนอะสามพันแรงมากอุ้ยน้องฟ้าขอบคุณมาก こんばんはこんばんはありがとうございました Do you know หมอลำ I will introduce no no หมอลำ หมอลำหมอลำ อีสมจะมาปะเนี่ย อีสมมึงอย่ามาซุ่มนะ พี่พี่เอกอันนี้คือหนูยังน่ารักอยู่ใช่ไหมพี่ชายขอบคุณนะคะทโมโกะ thank you นะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลย ว้ายฟ้าแววใจส้มสามห้าแล้วฟ้า อุ้ยขอบคุณมากเลยฟ้าขอบคุณมาก อันนี้ชื่อเพลงผู้สาวผัวเผลอนะชอบมากเลยอะ number one ในใจเลยเนี่ยใหม่พัชรีนะเดี๋ยวเจอแน่ เอาแล้วอีกหนึ่งนาทีสุดท้ายนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ไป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  ไปไปไป คือโน้ตบุ๊กจะพังไม่ได้พังเพราะอะไรนะพังเพราะเต้นจนมือฟาด มุดโน้ตบุ๊กเนี่ยปะโท ใครยังมีกัดนงกัดนวมกัดอะไรเหลืออีกไหมคะก็จัดมาได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนยี่สิบวิสุดท้ายหนูเขาปาดแน่เลย เธอว่าเขาจะปาดไหม โอ้ยเครียด ลุ้นลุ้น เต้น พี่ <laughs> พี่พี่ชายมีค้อนกี่อันนะ <laughs> พี่ชายได้ค้อนเยอะกว่าได้ได้นวมอีกเหรอห้าสี่สามสอง หนึ่งเอาแล้ว โอเค